สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เปิดจำนวนเงินที่แตงโมโอนให้คุณแม่ทุกเดือน ก่อนประกาศเป็นผู้จัดการมรดก หลังตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต จากกรณีที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากล่องเรือเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จึงได้ระดมกำลังช่วยกันตามหาอย่างเต็มความสามารถจนเจอร่าง ต่อมานางพนิดาสิริยุทธโยธินซึ่งเป็นคุณแม่ของแตงโมนิดา ออกรายการโหนกระแส โดยมีช่วงหนึ่งคุณแม่ได้กล่าวว่าให้อภัยคุณปอ 100% เพราะเขามีความสำนึกผิด โทรมาขอโทษคุณแม่ทุกวันตั้งแต่เกิดเรื่อง รวมถึงโรเบิร์ตด้วยให้อภัย 100% และประกาศว่าตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว และเตรียมเรียกเงินเยียวยาจากไฮโซปอ 30 ล้านบาท ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้มีการไลฟ์สดในเพจโหนกระแส ซึ่งมีการพูดคุยถึงประเด็นที่ว่าทำไมแม่ต้องพูดเรื่องเงิน โดยระบุว่า คุณแม่แกเป็นคนแก่ แกเหมือนมีลูกชาย1คนและลูกสาว1คน ก็คือแตงโม ซึ่งทางด้านพี่ชายก็แต่งงานแยกครอบครัวไปแล้ว เมื่อเสียลูกสาวไปแล้วก็เหมือนไม่มีคนดูแล ซึ่งปกติแล้วแตงโมจะโอนเงินให้คุณแม่ เดือนละ 10,000 ถึง 15,000 บาท เท่าที่รู้มานะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Thai News Online รายการโหนกระแส อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ